สวัสดีค่ะ เบญนิสสันค่ะ วันนี้นะคะเบญพามาชมนะคะ Nissan New Almera รุ่น อี แอล นะคะ สีเทาดำ ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แตกต่างจากตัวรองท็อปนะคะ ตัว V อยู่ที่ สี่หมื่น บาท แล้วก็ราคาต่างจากตัวท็อป วี แอล อยู่ที่ แปดหมื่น บาทค่ะ ไปชมกันนะคะว่าพอแต่งออกมาแล้วมันแตกต่างกันตรงไหนบ้าง ยังไงนะคะ มาเริ่มกันที่ด้านหน้านะคะ คันนี้นะคะ ชุดแต่งเป็นชุดแต่ง LYCAN นะคะ ความแตกต่างก็คือถ้าเป็นรุ่นท็อปนะคะ เขาก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะให้ แล้วก็คันนี้ไม่มีกล้องรอบคันนะคะ ไฟหน้ารุ่นนี้เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนค่ะ ถ้าเป็นรุ่นท็อปรองท็อปเขาจะได้เป็น แอล อี ดี ค่ะ มาที่ด้านข้างนะคะ ล้อแม็กได้ล้อแม็กเหมือนกันเลย เป็นล้อแม็กขนาดขอบ สิบห้า นะคะ ตัวนี้ลูกค้าทำเป็นสี two-tone นะคะ ปัดเงาเป็น two-tone ค่ะ อีกจุดหนึ่งนะคะที่แตกต่างเลยก็คือรุ่น อี แอล ไฟเลี้ยวเขาจะอยู่ที่ด้านข้างตัวรถนะคะ ถ้าเป็นรุ่นท็อปรองท็อปจะอยู่ที่กระจกมองข้างค่ะ คันนี้นะคะใส่เป็นฟิล์มเซรามิกให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของติดในส่วนของกันสาดให้สวยๆแบบนี้ค่ะ ด้านข้างนะคะสเกิร์ตของ LYCAN นะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านตัดกับสีของตัวรถนะคะ สวยๆแบบนี้ค่ะ ในส่วนของกุญแจนะคะ รุ่น อี แอล ก็ได้กุญแจอัจฉริยะแบบของรุ่นท็อปและรองท็อปเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ เขามีในส่วนของ push start ให้ด้วยค่ะ ภายในนะคะ คัน อ่า คันนี้นะคะ ลูกค้าเปลี่ยนในส่วนของแผงหุ้มประตู แล้วก็คอนโซลหน้ากับเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสีไวน์แดงนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วรุ่น อี แอล วี วี แอล จะได้เป็นเบาะผ้าสี two-tone ค่ะ มาในส่วนของเรือนไมล์นะคะ แตกต่างก็คือคันนี้นะคะ เรือนไมล์จะยังไม่ได้เป็นดิจิตอลนะคะ แต่ว่ามีหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วให้มาเหมือนกันค่ะ วิทยุนะคะ ถ้าเป็นคันท็อปกับรองท็อปนะคะ จะได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด แปด นิ้วนะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นวิทยุให้แบบนี้นะคะ มีวิทยุให้เหมือนกันค่ะ แล้วก็แอร์เป็นแอร์ปรับแบบนี้เลย มาชมด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังก็กว้างขวางเหมือนกันเลยค่ะ ผ้ายางก็ให้เป็นผ้ายางกระดุมเข้ารูปแบบนี้นะคะ แล้วก็มีจุดชาร์จ ยู เอส บี ให้หนึ่งจุดด้านหลังเหมือนกันค่ะ ชมด้านหลังกันบ้างนะคะ ในรุ่น อี แอล V และ วี แอล นะคะ เสาอากาศเขาจะฝังอยู่ที่กระจกด้านหลังนะคะ แล้วก็มีตัวไล่ฝ้ามาให้ มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้อยู่ตรงนี้นะคะ ในส่วนของชุดแต่งตัวนี้สปอยเลอร์นะคะ เป็นสปอยเลอร์ในชุดของ LYCAN สามารถเลือกสีได้นะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถหรือว่าสีดำก็ได้ค่ะ ด้านหลังชุดแต่ง LYCAN นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยสีดำด้านนะคะ ตัดกับสีของตัวรถ แล้วก็มีในส่วนของท่อหล่อโครเมียมตรงนี้มาให้นะคะสองฝั่ง ไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Signature Light เหมือนกันค่ะ ภายในนะคะด้านหลัง ก็มีในส่วนของถาดท้ายให้นะคะ คันนี้แตกต่างจากรุ่นท็อปรองท็อปก็คือ ตัวนี้เราให้เป็นยางอะไหล่มาให้นะคะ แล้วก็อุปกรณ์เปลี่ยนเนอะถ้าเป็นรุ่นท็อปรุ่นท็อปกับรองท็อปนะคะ จะได้เป็นอุปกรณ์ปะยางฉุกเฉินค่ะค่ะ ได้ชมความแตกต่างกันไปแล้วนะคะสำหรับรุ่น อี แอล V แล้วก็ วี แอล นะคะ แต่ถ้าถามเบนเนี่ยพอแต่งออกมาแล้วเนี่ย อี แอล ก็สวยไม่แพ้รุ่นท็อปแล้วก็รองท็อปเลยนะคะ สนใจยังไงก็โทรติดต่อเข้ามาที่เบนได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก สี่ สอง เก้า สี่ สอง ห้า นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube ให้เบนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ